สวัสดีกันนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่สนุกมากเลย ผมจะแนะนำให้ทุกคนเล่นกันนะครับ มาดูผมเล่นกันเลย ก็จะมีรถหลายชนิดนะครับ หลายรุ่นนะครับ หลายยี่ห้อครับ มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ มีการเปลี่ยนสีล้อแล้วก็อัปเกรดรถนะครับ นี่ก็จะมีหลากหลายนะครับ นี่ก็เป็นของตำรวจนะครับ แคปมาเริ่มกันนี่เลยครับนี่มีตั้งหลายนะครับ หลายด่านนะครับ ผมแนะนำคุณเลยครับ ถ้าคุณเล่นด่านนี้นะครับ นี่ครับดูนะครับ เนี่ยเกมที่ผมจะมารีวิวก็สนุกดีนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยชนรถไปมาฮะ สนุกนี้นะ หาโหลดกันได้ที่ Play Store นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องหลบรถเลยนะฮะ หลบรถนะฮะ ระวังรถชนนะ เราจะไปชนเขา ไม่ใช่เขาจะไปชนเรานะครับ นั่นไง พูดไปตามขาดคำเลยนะครับ โอเคสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สนุกดีนะครับ วันนี้ก็